วินัยก็คือ การทำสิ่งที่ไม่อยากทำ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายๆ โดยมีทั้งหมด 9 ข้อ เริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรกนะครับ เปลี่ยนสื่อที่เสพ ทุกคนเล่นเฟซเล่น YouTube กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเรามัวแต่ไปดูอะไรที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับสิ่งที่เราอยากจะเป็นในอนาคตอะครับ เช่น เสพแต่ข่าวดราม่าข่าวหดหู่ข่าวที่มันดูแล้วแบบ ดูแล้วมันไม่สร้างสรรค์นะครับ ให้เราลองไปเสพสื่อที่เราอยากจะเป็นในอนาคตดีกว่า เช่น ถ้าเพื่อนๆอยากทำอาหารเป็น ก็แค่ไปดู YouTube ช่องที่เขาสอนทำอาหารแค่นั้นแหละครับ ข้อ 2 เลือกทานอาหารดีๆบ้าง ยุคนี้ครับ มันเป็นเวลาเร่งรีบมากๆในช่วงเช้า การที่จะได้กินอาหารเช้าที่ดีๆอ่ะ มันทำยาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้เลย ถ้าเราลองมาเปลี่ยนมาเตรียมอาหารเช้าไว้ตั้งแต่ตอนเย็น แล้วก็เก็บใส่กล่องเตรียมไปกินที่ทำงาน ผมว่าน่าจะ โอเคกว่า แล้วก็ ประหยัดตังค์ได้ด้วยครับ ข้อ 3 ทำตารางเรียนในชีวิตประจำวัน ก็คือ planner นั่นแหละครับ ในมือถือของเราอ่ะจะมี แอปที่เป็นปฏิทินอยู่ ให้เราใส่ข้อมูลที่เราจะทำ ในอาทิตย์นั้นในเดือนนั้นลงในปฏิทินแต่ละวัน สมมุติว่าวันศุกร์เรามีประชุมบ่ายโมงที่ ตึก A เราก็ลงบันทึกไว้ในปฏิทินเลยครับว่า วันศุกร์บ่ายโมงเราจะมีประชุมที่ตึก A แอปมันอ่ะสามารถเตือนเราล่วงหน้าได้ด้วย เพื่อจะได้ให้เราเตรียมตัวก่อน ก็คือมันจะดีมากๆครับ แล้ว เวลาของเพื่อนๆในวันนั้นน่ะจะเหลือเยอะเลย ถ้าเราจัดตารางแบบนี้ทุกวัน แนะนำให้ทำล่วงหน้าไปเลยครับ เป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนดีมากๆครับ ข้อ 4ทำให้การออกกำลังกายอยู่ในตารางนั้น ก็คือเอาเวลาที่เพื่อนๆสะดวก เช่น ก่อนไปทำงานสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย เพื่อนๆลง planner ไว้เลยว่า วันนี้เราจะออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมง หรือถ้าเริ่มต้นใหม่ๆ ผมก็เริ่มจาก วันละ 5 นาทีครับ 5 นาที เดี๋ยวมันก็ไป 10 นาที 15 นาทีอะไรของมันเอง แต่ขอให้ มีกิจกรรมออกกำลังกายเนี่ยอยู่ใน planner นั้นๆด้วย 5 ครับ กลั้นใจซื้อหนังสือมาอ่าน ผมใช้คำว่ากลั้นใจเลยนะครับ เพราะว่าเล่มแรกที่ผมอ่านอ่ะ ผมซื้อเพราะว่าเห็นรีวิวใน YouTube ในเพจต่างๆ เขาแนะนำแนะนำแนะนำ คือเวลาที่ผมเห็นคำแนะนำมันเยอะมากๆ เกี่ยวกับอะไรเงี้ย ผมเป็นคนที่อยากลองด้วยตัวเอง ผมเลยกลั้นใจซื้อมันมาอ่าน ทั้งๆที่ตอนนั้นยัง ยังไม่เคยอ่านหนังสือเลยหลังจากเรียนจบครับก็ประมาณ10กว่าปีแล้วเพิ่งจะกลับมาอ่านหนังสือเมื่อต้นปี 2022 เองครับ หนังสือมันทำให้เราประหยัดเวลาได้อย่างมากเลยนะครับ เช่นแบบว่าคุณอยากลงทุนในตลาดหุ้น คุณลองไปอ่านประวัติของวอร์เรน บัฟเฟตดู เผลอๆคุณจะประหยัดเวลาในการลงทุนน่ะได้เป็น 50-60 ปีเลย เพราะวอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนมานานมากครับ ประวัติของเขาวิธีการของเขา มันอยู่ในหนังสือหลาย ๆ เล่มอ่ะ ถ้าคุณแค่อ่านหนังสือของวอร์เรน บัฟเฟตเล่มเดียวอ่ะมันอาจเปลี่ยนชีวิตคุณให้คุณกลายเป็นนักลงทุนระดับต้นๆเลยก็ได้นะครับ ลองดูครับ ข้อ 6 คุยกับคนในครอบครัวให้มากขึ้น แต่ก่อนนะสมัยผมเรียนหรือเป็นวัยรุ่นอ่ะผมไม่ค่อยได้คุยกับพ่อหรือแม่หรือญาติพี่น้องอะไรมากสักเท่าไหร่ก็คือเวลาเจอกันก็ทักทายปกติแล้วก็ไม่ได้คุยคุยแบบว่า deep talk ครับ การ deep talk กับคนในบ้านพ่อกับแม่ มันจะช่วยให้เราอ่ะสามารถประติดประต่อเรื่องราวในหัวที่เรากำลังจะคิดหรือว่าโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำครับ มันจะช่วยให้เรามีกำลังใจแล้วก็เห็นภาพมากขึ้น บางทีพ่อกับแม่เราเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับโปรเจกต์นั้นหรอก แต่บางอย่างท่านผ่านมาก่อนเราอ่ะ ท่านก็อาจจะให้คำแนะนำดีๆ ได้ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจอุ่นใจ แล้วก็ไม่ได้ดูเหมือนว่ากำลังเดินทางอย่างโดดเดี่ยวครับข้อ 7 ใช้กฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งแรงดึงดูด ถ้าสรุปสั้นๆก็คือเป็นกฎที่พูดถึงเรื่องของความคิดจิตใจจิตใต้สำนึกเราครับ ถ้าเราต้องการที่จะเป็นอะไรเห็นอะไร หรืออยากได้อะไร ให้เราลองใช้จินตนาการเราเยอะๆ ให้มากขึ้น คือผมอธิบายได้ไม่ค่อยถูก แต่เป็นขอเป็นแนะนำให้ไปหาอ่านหนังสือเล่ม อันนี้ข้อ 7 ข้อ 7อ่ะผมแนะนำให้อ่านเล่มนี้ดูครับ ผมว่ามันดีมากๆเลย แล้วมันเป็นหนังสือที่กำลังอยู่ในกระแสของวงการด้วยครับ ดีครับแนะนำข้อ 8 ฝึกทำสมาธิ ฝึกทำสมาธิณที่นี้ไม่ได้หมายถึงการนั่งสมาธินะครับ อันนี้เป็นการทำสมาธิในเชิงวิทยาศาสตร์ การทำสมาธิคือการที่ปล่อยร่างกายให้ผ่อนคลายทำจิตใจให้ว่าง บางวิธีก็ให้โฟกัสที่ลมหายใจ บางวิธีก็ให้โฟกัสที่ ช่วงนี้ของหน้าท้อง บางอาจารย์แนะนำให้หายใจเข้า 4 วิ หายใจออก 4 วิ บางอาจารย์ก็แนะนำให้หายใจเข้า 4 วิ หยุดหายใจ 4 วิ หายใจออก 4 วิ มันมีหลายวิธีมากครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะประเด็นเรื่องการทำสมาธิอีกทีในคลิปหน้า แต่ว่าผมแนะนำเป็นช่วง หลังตื่นนอนสัก 10 นาที หรือก่อนนอนสัก 10 นาที หรือ 5 นาทีก็ได้ครับ 3 นาทีก็ได้ นาทีเดียวก็ได้ ลองดูครับ ดีมากๆ ข้อ 9 ทำซ้ำ ทั้งหมด 8 ข้อที่พูดอ่ะ เพื่อนๆต้องทำซ้ำทุกๆวันครับ ทำจนเป็นนิสัย การทำอะไรซ้ำๆจะสร้างนิสัย สมองคนเรา มันจะจดจำกิจกรรมจากความถี่ครับ เมื่อเราทำกิจกรรมนั้นๆถึงความถี่ที่เหมาะสม บางทีอาจจะ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน มันแล้วแต่เราว่าเราทำกิจกรรมนั้นบ่อย แล้วก็ เราทำกับมันแบบ ว่าทำกับมันด้วยความตั้งใจจริงๆหรือเปล่าอย่างผมยกตัวอย่างตัวเอง ผมอ่านหนังสือเล่มแรกใช้เวลา 1 ปี แต่พอลองเปลี่ยนวิธีดูมาใช้การอ่านวันละ 10 นาที หนังสือเล่มหนึ่งประมาณ 200-300 หน้าครับ ไม่เยอะมาก ลองฝึกอ่านหนังสือวันละ 10 นาที ส่วนวันไหนอ่านเกินก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตไป แต่วันไหนที่ไม่ได้อ่านหรืออ่านน้อยกว่า 10 นาที พอถึงช่วงนั้นน่ะหลังๆอ่ะร่างกายกับสมองเราอ่ะมันจะสั่งให้เราอ่านต่อจนครบ 10 นาทีหรือมากกว่านั้นเอง นี่แหละครับ การฝึกนิสัย มันก็เลยสำคัญครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จทุกคนบนโลกอ่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จอ่ะหนึ่งในคุณสมบัติที่คุณต้องมีคือ วินัย วินัยก็คือ การทำสิ่งที่ไม่อยากทำ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ วันนี้ก็ประมาณเนี้ยครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใน YouTube Facebook Instagram ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ